สูตรนี้เลยค่ะ เร่งดอกเร่งผล เร่งใบด่างๆให้สีสันสดใสค่ะ ใครที่ปลูกบอนสีต่างๆ ต้องสูตรนี้เลยค่ะ บอนสีสีสันสดใสค่ะ รสอะไรก็สวย เป็นฮอร์โมนที่หมักง่าย ใช้วัสดุที่มีในบ้านค่ะ เป็นของกินที่เหลือจากการกินการใช้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงมือหมักฮอร์โมนด้วยกันค่ะ ทำได้ไม่ยากค่ะ ไปลงมือกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่แม่นางกำลังเก็บมะเฟืองค่ะ เป็นมะเฟืองที่สุกแล้วก็หล่นลงมาจากต้น นี่เลยค่ะ วัตถุดิบชั้นดีเลยค่ะทุกท่าน นี่ มีโพแทสเซียมสูงด้วยนะคะ วิตามินซี แร่ธาตุต่างๆ เยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้สุกแล้วแม่นางก็เก็บมาสารพัดอย่างเลยนะคะ มีทั้งเปลือกมังคุดค่ะ กล้วยหอมสุก อันนี้เป็นกล้วยที่ไม่แก่จัดแล้วเขาสุกค่ะ แม่นางก็เลยเก็บไว้ทำฮอร์โมนนะคะ อีกอันหนึ่งก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เราจะใส่กันในวันนี้ มีเปลือกไข่ เพิ่มแคลเซียม เพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นไม้ของเราค่ะ นี่ค่ะ กล้วยหอมที่งอมแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะเอามาตัดลงใส่เหมือนกันค่ะ จะมีผลไม้ชนิดอื่นก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกร ชมพู่ฝรั่ง ได้หมดเลยค่ะ ผลไม้สุกที่สามารถย่อยสลายได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีทั้งชมพู่แม่นางก็เอาใส่ลงไว้นะคะค่ะ เพื่อนๆมีผลไม้อะไรที่เหลือกินแล้วก็เอามาเก็บไว้ทำฮอร์โมนหมักกันได้เลยค่ะ เราจะเอาส่วนผสมต่างๆของเรานะคะ วัตถุดิบที่เห็นอยู่นี่ค่ะ เอาลงผสมใส่ด้วยกันในถังหมักค่ะ แม่นางก็จะหมักลงไว้ในถังที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีถังใบใหญ่ก็ยิ่งดีเลยค่ะ สามารถที่จะใส่ได้ในปริมาณที่เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราจะหมักทิ้งเอาไว้ก็เป็นเดือนนะคะ เนี่ยค่ะ เปลือกมังคุดใส่ลงไปเลยค่ะมะเฟืองนี่ย่อยง่ายค่ะ เพื่อนๆจะตัดจะสับหรือว่าจะใส่เป็นลูกไปเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็กล้วยค่ะ กล้วยนี้แม่นางก็จะตัดสักเล็กน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดหยาบๆหั่นลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัดลงไปเลยก็จะเปื่อยได้ง่ายขึ้นนะคะ ผลไม้อะไรที่เรากินเปลือกของเขานิ่มๆ เอามาใส่เลยค่ะ มีประโยชน์กับพืชของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่มแร่ธาตุให้กับพืชของเราไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโพแทสเซียมนะคะ ในผลไม้สุกนี่มีหลากหลายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ พืชของเราก็จะเติบโตแข็งแรงค่ะ เพิ่มความแข็งแรงแคลเซียมในเปลือกไข่นะคะ ให้กับพืชของเราค่ะ แม่นางใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เพื่อเร่งการย่อยสลายให้น้ำหมักของเราค่ะ แล้วก็ เมื่อเขาหมักได้ที่แล้วจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ช่วยได้ดีทีเดียวค่ะ หรือใครจะใส่กากน้ำตาลหรือว่า อี เอ็ม ลงไปด้วยก็ได้เช่นกันค่ะ นี่ ส่วนผสมได้มาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่นางก็จะเอา ใส่น้ำค่ะ นี่ค่ะ ถังใบใหญ่ถ้ามีนี่ยิ่งดีเลยนะคะ เอามาหมักได้ในปริมาณที่เยอะๆค่ะ แม่นางจะใส่น้ำลงไปไม่ถึงกับเต็มนะคะ ก็จะเหลือพื้นที่ไว้บ้างในบางส่วนค่ะ ค่ะ เราใส่เศษอาหารพวกเปลือกผลไม้ต่างๆลงไปนะคะ ประมาณ เศษสองส่วนสี่ก็ได้ค่ะ ครึ่งต่อครึ่งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ค่ะ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้แบบนี้ค่ะ ใครมีฝาปิดก็ปิดฝานะคะ ถ้าไม่มีฝาปิดเราก็ใช้พลาสติกปิดปากแล้วก็มัดไว้แบบนี้ค่ะ เราจะหมักทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่นางหมักไว้ประมาณอ่าหนึ่งเดือนกับเกือบยี่สิบวันนะคะ ไม่ถึงสองเดือนดีค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้ก็ใช้ได้นะคะ ก็เริ่มมีปฏิกิริยาการหมักการเปื่อยการยุ่ยแล้วค่ะ เราคนๆดูก็จะ เห็นว่ามันเปื่อยยุ่ยไปหลายอย่างเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำบางส่วนนะคะ กรอกไว้ใช้ค่ะ นี่ค่ะ แม่นางจะกรอกไว้ใช้แล้วก็จะหมักต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ นี่เริ่มใช้ได้แล้วนะคะ เดือนกว่านี่ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตักเอาน้ำเข้าค่ะ จะมีเศษมีตะกอนอะไรติดมาบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะ เอาเติมใส่ขวดไว้ใช้ค่ะ แล้วก็หมักต่อทิ้งเอาไว้ได้เลยค่ะ นี่เติมใส่ขวดไว้ให้ ให้เต็มขวดเลยนะคะ แล้วแม่นางก็จะ ปิดฝาเก็บไว้เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถทำแบบนี้ไว้ได้หลายๆถังนะคะ ถังไหนที่หมักได้ที่หรือว่าเริ่มเป็นแล้วเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นน้ำแบบนี้ค่ะ เราก็เริ่มทยอยตักเอามาใช้ได้เลยค่ะ ตักใส่ขวดใส่ภาชนะต่างๆ เก็บไว้ใช้ ที่เหลือเราก็หมักทิ้งเอาไว้ได้ นี่ได้เป็นขวดออกมาแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เริ่มใช้ได้แล้ว ยิ่งหมักนานก็ยิ่งดีนะคะ สองเดือนสามเดือนนี่ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนการใช้นั้นก็ใช้ง่ายมากเลยค่ะ เราเอาน้ำมาในปริมาณที่เราจะเอารดต้นไม้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำหมักของเราลงไปค่ะ ใส่ฮอร์โมนของเราลงไป เพื่อนๆจะ ใส่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะคะ เพราะว่าเป็นสารจากธรรมชาติเราสามารถใช้ได้ค่ะ ก็เอาไปรดเอาไปราด หรือใครจะเอาไปฉีดพ่นก็ได้ค่ะ หาอะไรมากรองสักเล็กน้อย แล้วก็ ใส่ฟอกกี้หรือว่าใส่บัวรดน้ำก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ รดราดไปได้เลยค่ะ พืชผักของเราไม้ประดับของเราใช้ได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้กินผล สามารถเอามารดเอามาราดได้หมดเลยค่ะ ก็เอามาฝากทุกท่านนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Namrin Channel ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ